สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้การสร้างแอปพลิเคชันด้วย Google Apps Script กันนะคะ Google Apps Script คืออะไร Script คือแพลตฟอร์มที่ช่วยในการพัฒนาแอปพลิเคชันด้วยการเขียนโค้ดที่น้อยลง Low Code ซึ่งตอบโจทย์ในการขยายฟังก์ชันการทำงานใหม่ๆ ได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังสามารถปรับให้เป็นระบบอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างผู้เชี่ยวชาญแต่อย่างใด การเข้าใช้งาน Google Apps Script 1 เปิด Google Drive สร้างโฟลเดอร์ใหม่ จากนั้นสร้างไฟล์ Google Apps Script 2 ได้ไฟล์ code.js หรือวันเสาร์ GS เป็นไฟล์เริ่มต้น จากนั้นตั้งชื่อ project เป็นชื่อที่สื่อความหมาย 3 เปลี่ยนชื่อ function ที่ระบบสร้างให้เป็นชื่อ dodget ภายในฟังก์ชัน dodget เขียนคำสั่ง return ค่าการแสดงผลไฟล์ HTML 4. สร้างไฟล์ HTML และ 5. ตั้งชื่อว่า home หรือเป็นชื่ออื่นที่เราต้องการได้ และไฟล์ code.js จะต้องใส่ชื่อไฟล์ให้ตรงกับที่เรากำหนด ค่าภายในวงเล็บต้องใส่ home 6 คลิกไฟล์ index.html พิมพ์ข้อความในแท็ก 7 การ deploy เว็บในครั้งแรกจะต้องทำการ new deployment ก่อนจึงจะ test deployments ได้ 8 เลือก Web App 9 ใส่คำอธิบายการ deployment และกำหนดค่าการแชร์ Web Apps กรณีที่กำลังพัฒนากำหนดเป็น only myself จากนั้นคลิกปุ่ม deploy และรอระบบประมวลผล 10 คลิกปุ่ม done 11 กลับไปที่ปุ่ม deploy เลือก test deployments รอระบบประมวลผล ลิงก์สำหรับการทดสอบ จุดสังเกต URL สำหรับ test deployments จะลงท้ายด้วย dev URL ใช้งานจริง จะลงท้ายด้วย exec Copy URL และ New Tab Browser วาง URL เพื่อทดสอบผลลัพธ์ที่ได้ตามภาพด้านล่าง การเขียนโค้ดสร้าง Form Index HTML 1. สร้างฐานข้อมูลชื่อ data 310765 2. คลิกส่วนขยาย Apps Script 3. เปลี่ยนชื่อโครงการไม่มีชื่อ 4. เขียนโค้ด Apps Script Dodget เพื่อรับข้อมูล 5. เขียนโค้ด Apps Script ของ Index 6. การทดสอบโค้ด Apps Script 7. การสร้างฟอร์มที่ index.html 8. ทดสอบ 9. การสร้างปุ่มบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูล 10. ทดสอบ 11. การบันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูล 12 ไปที่วันเสาร์ GS ทดสอบ 1 กดตรวจสอบสิทธิ์ 2. เลือกอีเมล 3. กดอนุญาต 4. ทดสอบกรอกข้อมูล 5. ผลการทดสอบยังไม่ถูกต้อง กิจกรรมที่ 2 แก้ไขโค้ดที่ index.html วันเสาร์ JS เพื่อบันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องดังภาพ 13. แก้ปัญหาเมื่อบันทึกข้อมูลแล้วไปที่หน้าว่าง 14. ทดสอบ 15. แก้ปัญหาข้อความที่กรอกยังคงอยู่ให้หายไป โดยเปลี่ยน with success underscore เป็น with success underscore success 16. สร้างฟังก์ชัน success การตกแต่ง application 1 placeholder 2. Required 3. Pop-up sweet alert 4. ตกแต่งแบบฟอร์มด้วย Bootstrap 5. ตกแต่งแบบฟอร์มด้วย Google Fonts 6. การตกแต่งฟอร์มด้วย Navbar 7. การตกแต่งฟอร์มด้วยการเปลี่ยนสีตัวอักษร 8. การตกแต่งฟอร์มด้วยการจัดกลาง 9. การตกแต่งฟอร์มด้วยการเพิ่มช่องว่างระหว่างบรรทัด กิจกรรมที่ 5 1 เปลี่ยนสีหัวเรื่องและปุ่มเป็นสีเขียว 2 เปลี่ยนข้อความหัวเรื่องเป็นแบบฟอร์มบันทึกข้อมูล 10. ตกแต่งด้วย Font Awesome 11. ตกแต่งด้วย CDNJS 12. การแทรกรูปภาพ และนี่คือการทดสอบโปรแกรมนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ